กันดั้มตัวร้ายในวันนี้นะครับ ผมจะขอต่อจากตอนที่แล้วยังจำกันได้ไหมครับ กับกันดั้มตัวร้ายโตรนไดจากทีม Trinity วันนี้นะครับผมจะมาขอพูดถึงที่รองของทีมอย่าง จี เอ็น ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์สอง Gundam Throne Zwei จาก Mobile Suit Gundam Double O ซีซั่นหนึ่งครับ
คำเตือนคลิปทั้งหมดนะครับผมทำขึ้นเพื่อเล่าถึงประวัติของตัวละครในจักรวาลของ Mobile Suit Gundam ตามหัวข้อของคลิปที่ออกไปในแต่ละช่วง ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะเป็นเนื้อหาที่ผมรวบรวมจากวิกิและข้อมูลจากในอนิเมะซีรีส์รวมถึงมีการใส่ความคิดเห็นบางส่วนของผมลงไปในเนื้อหาด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเนื้อหามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะก่อนอื่นเลยผมก็ขอกดคนละหนึ่งไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับแล้วก็มา enjoy กันเลย
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง TimePlay Gatling และช่วงกันดั้มตัวร้ายครับ หายไปนานก็มาต่อกันแล้วกันนะฮะ กับช่วงนี้กันดั้มตัวร้ายครับ จี เอ็น ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์สอง Gundam Throne Zwei สเวยจะวาย ชื่อมันอ่านยากนะครับ งั้นผมจะขอเรียกมันสั้นๆว่าโตรนสไวหรือสไวนะครับ กันดั้มตัวนี้เนี่ยเป็นกันดั้มหมายเลขสองจากซีรีส์กันดั้มโตรน นักบินก็คือ
ไมเคิลหรือมิคาเอล ทรินิตี้
และในตอนหลังนะฮะ นักบินจะถูกเปลี่ยนเป็นอาลีอัลซาซีเองจ้า กันดั้มโตรนสไวเป็นหุ่นที่มาจากโตรนซีรีส์ก็ยังชื่อของมันนั่นแหละครับ โตรนซีรีส์หรือทีมทรินิตี้เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับของ Celestial Being ภารกิจหลักของทีมก็คือการพูดได้ว่าทำให้ชาวโลกเนี่ยรู้สึกว่าองค์กร Celestial Being นะครับเป็นภัย กันดั้มโตรนถูกพัฒนามาจากโอกันดั้มเช่นเดียวกับกันดั้มจากทีมปาโตเลไมออส แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันเลยก็คือใช้ จี เอ็น Drive เทาเป็นแหล่งพลังงาน และโครงสร้างของกันดั้มโตรนนะฮะก็ได้มีการสร้างแบบรวม จี เอ็น Drive เทาเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างแทนการเชื่อมต่อแบบสายเคเบิลแบบหุ่นรุ่นอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันดั้มจากทีมปาโตเลไมออสหรือแม้กระทั่งจิงส์เองเนี่ยที่ใช้ จี เอ็น Drive เทาเองก็เป็นรูปแบบการเชื่อมต่อผ่านสายเคเบิลเช่นกัน จะไม่เหมือนกับโตรนซีรีส์นะฮะที่จะมีการเชื่อมยึดเอาไว้เลย ส่วนสูงของโตรนสไวนะฮะอยู่ที่ สิบแปดจุดหก เมตร น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตัน และเกราะก็เป็น E-Carbon ครับ โครงสร้างของกันดั้มโตรนทั้งสามเครื่องนะฮะจะเป็นโครงสร้างแบบเดียวกันอย่างที่บอก แต่จะมีการติดตั้งอุปกรณ์และมีส่วนหัวที่แตกต่างกัน และจุดเด่นก็แตกต่างกันด้วย สีก็ต่างกันด้วยนะซึ่งทีม Trinity นะครับในการออกปฏิบัติภารกิจ Trinity ทั้งสามเครื่องนะครับต้องปฏิบัติภารกิจเป็นทีมทั้งหมดสามเครื่องเลย เนื่องจากทีม Trinity นะครับมีลักษณะเฉพาะในแต่ละเครื่องที่จะคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันครับไปกันเป็นตี้ ซึ่งจะแตกต่างจากทีมปาโตเลไมออสนะฮะซึ่งถึงแม้ว่ากันดั้มจากปาโตเลไมออสเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน แต่ยังสามารถแยกกันไปเพื่อปฏิบัติภารกิจได้อยู่ครับ ข้อมูลโดยละเอียดของกันดั้มโตรนเนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนกันหมด ซึ่งผมได้เคยโม้อธิบายละเอียดกว่านี้แล้วนะฮะในส่วนของ จี เอ็น ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์สาม Gundam Throne Drai ครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูครับก็ไปดูกันได้ ลักษณะของสวายนะฮะจะดูเหมือนเป็นแนวหน้าของทีม เป็นหน่วยจู่โจม เน้นการต่อสู้ระยะประชิดและระยะกลางครับ สามารถต่อสู้ได้กับศัตรูหลายๆตัวพร้อมกัน ในที่นี้เนี่ยรู้สึกจะเป็นเบรุ่นเก่าของสามขั้วอำนาจซะมากกว่านะฮะ อาวุธของสไวมีดังต่อไปนี้ครับ จี เอ็น Butter Sword จี เอ็น Butter Sword นะฮะ มันจะเป็นดาบแบบเดียวกับ จี เอ็น Sword ของ Gundam Exia นั่นแหละฮะ แต่ว่าจะมีขนาดที่ใหญ่กว่ามากเลยครับ ถูกติดตั้งไว้ที่ไหล่ขวาในขณะที่ไม่ได้ใช้งาน นอกจากนี้นะฮะ ยังมีคุณสมบัติในการปล่อยอนุภาค จี เอ็น ที่ถูกเก็บไว้ภายในศูนย์กลางของตัว จี เอ็น Butter Sword เอง ซึ่งเมื่อมีการเหวี่ยงดาบนะฮะ อนุภาคเนี่ยจะถูกปล่อยออกมาโดยอัตโนมัตินั่นก็ส่งผลให้ตัวดาบเนี่ยได้รับคุณสมบัติของ Beam Saber ในการโจมตีเพิ่มไปด้วย อีกทั้งยังได้รับคุณสมบัติในการควบคุมน้ำหนักของตัวดาบด้วยอนุภาค จี เอ็น ขณะโจมตี นั่นก็ยิ่งเพิ่มพลังในการทำลายของดาบเข้าไปอีก รวมถึงสามารถใช้ในการป้องกันในการโจมตีจาก beam ได้ในเวลาคับขันครับ เนื่องจากขนาดของใบดาบเองก็ใหญ่พอสามารถปกป้องตัวเองได้ รวมถึงมีการปล่อยอนุภาค จี เอ็น ออกมาก็สามารถทำให้ป้องกันได้อย่างดีอีกด้วย ถือได้ว่าเป็นอาวุธโจมตีระยะประชิดที่ครบเครื่องมากๆของกันดั้มโตรนสไวครับ จี เอ็น Beam Saber ต้องเรียกได้ว่าเป็นอาวุธมาตรฐานของแฟรนไชส์อีกแล้ว Beam Saber ของโตรนซีรีส์นะฮะทุกตัวเนี่ยจะถูกติดตั้งไว้ที่ไหล่ทั้งสองข้าง ซึ่ง Beam Saber ของโตรนสไวก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน โดยเทคโนโลยีนะฮะจะเป็นแบบเดียวกันกับของ Beam Saber จากทีมปาโตเลไมออส ซึ่งความเข้มข้นของลำแสงและพลังทำลายนะฮะจะถือว่าสูงกว่า จี เอ็น Beam Saber ของโตรนได เนื่องจากมีโมเดลกระบอกที่ใหญ่กว่านั่นเองครับ จี เอ็น Handgun อาวุธชนิดนี้นะฮะเป็นอาวุธโจมตีระยะไกล ถือได้ว่าเป็นอาวุธยิงชิ้นเดียวเลยก็ได้นะฮะของกันดั้มตัวนี้ มีพลังในการทำลายที่ไม่รุนแรงนักนะฮะแต่ก็ยังถือว่าสามารถใช้ในการทำลายหุ่นรุ่นเก่าจากสามขั้วอำนาจได้ อีกทั้งยังมีความแรงกว่าของโตรนไดอีกด้วยครับ Handgun จะถูกติดตั้งไว้ที่แขนซ้าย เนื่องจากแขนขวานะฮะจะเน้นไปที่การใช้ในส่วนของตัวดาบ จี เอ็น Butter Sword นอกจากนี้นะฮะตัวอาวุธ handgun เนี่ยจะมีความเหมือนกับโตรนไดนะฮะก็คือจะมี port ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อกับ จี เอ็น Launcher ของ จี เอ็น ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Gundam Throne I ได้ แบบเดียวกันกับของ Gundam Throne Dai นะฮะ ซึ่งจะเพิ่มพลังให้กับ จี เอ็น Launcher เป็น จี เอ็น Mega Launcher และ จี เอ็น High Mega Launcher ตามลำดับเมื่อมีการเชื่อมต่อครบ สาม ตัวก็ ก็ข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยย่อสุดๆเลยนะท่านผู้ชมนะ เนื่องจากอาวุธตัวนี้นะฮะมันเหมือนกันกับของกันดั้มโตรนไดเลย เพียงแต่มันย้ายไปที่มือซ้าย ซึ่งการที่ติดตั้งที่มือซ้ายนะฮะเวลาจัด position ตอนโพสท่าเชื่อมต่อกัน สาม ตัวเนี่ย มันก็ดูเท่กว่าถูกไหมมันดู balance รวมถึงในคอมเมนต์นะฮะยังมีการบอกว่ามันเหมือนขบวนการห้าสีด้วยนะ ก็แม่มันเหมือนจริงๆอะแหละ แล้วก็มาถึงอาวุธแบบสุดท้ายของกันดั้มตัวนี้นะถือว่าเป็นอาวุธที่โกงที่สุดของหุ่นตัวนี้ และน่าจะเป็นอาวุธที่โกงที่สุดชิ้นหนึ่งเลยในซีรีส์ Mobile Suit Gundam Double O Season หนึ่งเลยก็ได้ครับ กับ
บินไปเลยแฟน
จี เอ็น Fang อาวุธควบคุมระยะไกลของสไวมีทั้งหมด แปด ชิ้น ซึ่งสามารถปล่อยบินออกมาใช้งานได้ และเก็บกลับเข้ามาเพื่อชาร์จพลังงานใหม่ ในตอนที่สไวไม่ได้อยู่ในการต่อสู้ครับ ซึ่งแฟงเนี่ยจะถูกเก็บไว้ที่คอนเทนเนอร์ที่ติดตั้งไว้ตรงส่วนสะโพกทั้งซ้ายและขวา ซึ่งจะบรรจุแฟงได้ข้างละ สี่ ตัวนั่นเองครับ ก็อาวุธสไตล์ funnel นั่นแหละฮะท่านผู้ชม อาวุธชนิดนี้ของสไวนะฮะจะมีความพิเศษคือบินด้วยความเร็วสูง สามารถยิง beam เพื่อทำลายศัตรูก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบ beam blade เพื่อเจาะเข้าไปทำลายศัตรูด้วยความเร็วสูงก็ได้ครับ ซึ่งการโจมตีหลากหลายทิศทางอย่างรวดเร็ว และสามารถเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีได้ทำให้สไวได้เปรียบอย่างมากในการเข้าปะทะกับศัตรูครับ การที่กันดั้มโตรนสไวฮะควบคุมแฟงได้อย่างดี เนื่องจากมีระบบสนับสนุนอย่าง Bit Control System ระบบที่ช่วยในการควบคุมอาวุธระยะไกลได้หลายๆชิ้นพร้อมกันนั่นเองครับ อาวุธของกันดั้มโตรนสไวนะถือว่ามีความน่ากลัวอย่างมากครับท่านผู้ชม แต่สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันจะมีอาวุธที่ดุจริงๆ หากเข้าปะทะกันตรงๆ แต่หากถ้าเจอศัตรูที่โจมตีด้วยอาวุธระยะไกลมากๆนะ ผมถือว่าสไวถ้าเจอศัตรูแบบนี้เนี่ยเสียเปรียบครับ เพราะว่าตัวหุ่นตัวนี้เนี่ยมันไม่มีโล่ที่แบบเป็นโล่จริงๆอะนะ รวมถึงตัวนักบินเองอย่าง
มิคาเอล
ด้านเทคนิคการใช้ดาบนะครับ ในส่วนตัวผมเองเนี่ยดูๆแล้วเหมือนมันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไร นอกเหนือจากอาวุธที่ขี้โกงอย่างแฟงที่เอาไว้โจมตีรวมถึงจำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรูแล้วเนี่ยที่เหลือผมก็มองว่าเฉยๆ กันดั้มโตรนสไวนะฮะในส่วนของการขับโดย
มิคาเอล
เหมือนจะเน้นไปที่การรังแกโมบิลสูทรุ่นเก่าๆซะมากกว่านะ พอพูดถึง
มิคาเอล
นะผมมองว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครวัยรุ่นหัวร้อนนะฮะซึ่งในเรื่องเองนะฮะก็จะมีตัวละครที่ดูบ้าคลั่งอยู่แล้วอย่างอาลีอัลซาซีทำให้การที่มีตัวละครแบบนี้ปรากฏตัวออกมาในช่วงหลังๆนะฮะผมเองเนี่ยหรือผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะพอเดาทิศทางของตัวละครตัวนี้ออกแล้วฮะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะซึ่งก็จริงตามที่ผมคิดนะฮะเพราะภายหลังตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกจัดการได้ลงง่ายๆด้วยอุบายของอาลีแค่เดินมาคุยชิวๆนะฮะแล้วก็ยิงแม่งเลย ซึ่งฉากนี้นะทำให้เราได้เห็นถึงประสบการณ์การรบจริงจากนักบินของกันดั้มโตรนและจุดตกต่ำที่สุดของทีม Trinity อีกด้วย ซึ่งบังลีของเรานะฮะก็ได้ทำการขโมยหุ่นสไวและได้ทำการโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นนะฮะเหนือชั้นยิ่งกว่า และทำลายเจ้า จี เอ็น ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Gundam Throne I ได้ด้วยครับ ซึ่งต่อมาบังลีของเรา ก็ได้เอาเจ้าสไวไปก่อวีรกรรมไว้เยอะมากๆ จนภายหลังนะฮะก็สามารถเก็บเจ้าล็อกออนจากทีมปโตเลไมออสได้อีกหนึ่งคน อาลีนะฮะถือว่าเป็นนักบินที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเรียกได้ว่าทั้งรักทั้งเกลียดเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งหลังจากที่อาลีเนี่ยจัดการกับล็อกออนได้โตนสไวเองก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกัน แต่ว่าอาลีเองก็รอดชีวิตไปได้นะฮะ แล้วผมก็ไม่เห็นเจ้าสไวอีกเลย ในเวลาต่อมานะฮะช่วงกันดั้ม ดับเบิลโอ ซีซั่นสอง หรือ Second Season ได้มีหุ่นรุ่นใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้กับอาลีโดยเฉพาะอย่าง จี เอ็น ดับเบิลยู สองหมื่น อาเช่กันดั้ม ซึ่งถึงแม้มันจะเป็นหุ่นที่มีหน้าตาที่คล้ายๆกับสไวบวกเข้ากับดีไซน์จากหุ่นฝั่ง เอ อี ยู แต่มันก็ไม่ใช่สไวที่อัปเกรดแต่อย่างใดครับ มันเป็นหุ่นที่ถูกสร้างโดยมีพื้นฐานมาจากกันดั้มโตรนสไวเท่านั้นเองครับ กันดั้มโตรนสไวนะครับ ถือว่าเป็นกันดั้มที่หลายๆคนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชื่นชอบอาจเพราะว่ามี option ที่ขี้โกงที่สุดในเวลานั้นนะฮะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของหุ่นที่มีบทบาทที่น่าจดจำตัวหนึ่ง หรือแม้กระทั่งมีดาบใหญ่ Buster Sword สุดเท่ แต่ก็นั่นแหละครับ เรายังเหลือหุ่นจากทีม Trinity อยู่อีกหนึ่งตัวกับ จี เอ็น ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Gundam Throne I รอติดตามชมนะครับ สำหรับเรานะฮะความรู้สึกกับหุ่นตัวนี้เนี่ยเราชอบนะ ตอนที่กลุ่ม Trinity เนี่ยไปบุกสถาบันวิจัยนะฮะที่มีอาจารย์ของเกรแฮมนะรู้สึกจะเป็นอย่างนั้น รู้สึกว่าจะมีลูกน้องของเกรแฮมนะฮะพยายามที่จะเข้าไปโจมตีเจ้ากันดั้มโตรนสไวซึ่งก็ตามระเบียบครับกันดั้มโตรนสไวเนี่ยก็ได้ทำการจัดการลูกน้องของเกรแฮมคนนี้ไปอย่างโหดร้ายมากๆ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะทำให้เกรแฮมเนี่ยเครียดแค้นกันดั้มอย่างฝังใจเลยล่ะครับถึงขั้นสติแตกไปเลยซึ่งในเวลาต่อมานะฮะก็ความเครียดแค้นของเกรแฮมเนี่ยก็ได้ถูกระบายออกมา ซึ่งมันคลั่งมากพอนะที่จะสามารถทำให้เกรแฮมเนี่ยขับแฟลกคัสตอมไปแย่งดาบจากมือของกันดั้มโตรนไอได้เลย ถือว่าเป็นตัวละครที่มีผลต่อการดิ่งลงเหวของเกรแฮมเอเคอร์เลยก็ว่าได้ครับ รวมถึงยังทำให้เกรแฮมเนี่ยได้ จี เอ็น Beam Saber มาจากกันดั้มโตรนอีกด้วยนะ และคุณผู้ชมนะชอบอะไรในหุ่นตัวร้ายตัวนี้ หรือเกลียดหุ่นตัวนี้หรือเปล่า และคุณคิดว่าถ้าเปลี่ยนจากล็อกออนและดิวเดเมสที่เข้าไปปะทะในตอนท้ายกับอาลี เป็นกันดั้มเซซึนะและเอ็กเซียของเขา คุณคิดว่าวิชาดาบของใครจะเจ๋งกว่ากันครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ช่อง TimePlay Gatling กับกันดั้มตัวร้ายกันดั้มโตรนสไวก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ